สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมมาอีกหนึ่งที่ที่เป็นมรดกโลกนะครับแต่เป็นมรดกโลกที่มีความแตกต่างกับที่อื่นนะฮะเพราะที่นี่ครับคือ Atomic Bomb นะฮะ Historical นะครับผม Peaceful Memorial นะฮะ ที่นี่นะครับเป็นมรดกโลกหนึ่งเดียวที่บันทึกในประเทศญี่ปุ่น และไม่ใช่เพราะความสวยงามนะครับหรือว่าเพราะธรรมชาติของมันหรือวัฒนธรรมของมันนะครับแต่เป็นการระลึกนะครับถึงความพินาศความเสียหายและความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกนะครับตึกที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับก็คือตึกที่เคยเป็นศูนย์แสดงสินค้านะครับในเมืองฮิโรชิมานะครับถูกสร้างเสร็จครับเมื่อปี 1915 เมษายนนะครับคริสตศักราชครับและหลังจากนั้นนะฮะก็ได้มีการครับ ใช้นะฮะในการแสดงสินค้าหรือการจัดอีเวนต์ต่างๆมาโดยตลอดนะครับในหลายๆปีนะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับเมื่อปี 1945 คริสตศักราชครับเดือนสิงหาคมนะครับเวลา 8:15 น.ฮะมีระเบิดจากอเมริกันนะครับเป็นระเบิดของเครื่องบินนะฮะ B-29 ครับตกลงมาด้วยความสูง 600 เมตรนะครับจากฟากฟ้านะฮะและตกลงมาในพื้นที่แห่งนี้นะครับที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นครับเกิดความเสียหายจากระเบิดนิวเคลียร์นี้นะฮะฆ่าแล้วก็ชีวิตประมาณ 200,000 รายนะฮะได้สูญเสียไปกับความพังพินาศของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ผ่านมาในครั้งนี้ครับฉะนั้นครับทางเมืองฮิโรชิมาเองนะครับแล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นเองนะครับก็มีการคุยกันแล้วซักเถียงกันอยู่สักพักนึงนะครับว่าจะทำยังไงกับตึกแห่งนี้อยู่เพราะเป็นตึกแห่งเดียวนะครับที่คงเหลือโครงสร้างและยังคงยืนให้เราเห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนะฮะสรุปออกมาครับก็ได้กำหนดว่าให้สถานที่แห่งนี้นะฮะหลงเหลือนะครับเป็นนะฮะสิ่งที่สืบทอดต่อให้กับคนรุ่นหลังได้ระลึกถึงความเสียหายแล้วก็ความโศกเศร้าของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่2จากระเบิดนิวเคลียร์ครับและไม่นานนะฮะทางองค์การยูเนสโกของโลกเรานั่นเองนะครับก็ได้มีการตกลงนะครับเพื่อบันทึกนะฮะสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นหนึ่งในมรดกโลกนะครับที่ทุกคนชาวโลกต้องควรจดจำนะครับว่าสันติภาพนั้นเราควรจะต้องรักษาไว้และไม่ให้ใครก็ตามนะครับใช้ระเบิดนิวเคลียร์นี้ในการทำลายล้างชีวิตอีกต่อไปครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์เพื่อสันติภาพเมืองฮิโรชิมานะฮะภาพที่เห็นด้านหลังของผมนะครับ ตรงนี้นะฮะก็คือภาพก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นมานะครับ สังเกตได้ว่าโดมนะครับที่เราเห็นเมื่อข้างนอกนี้ครับที่โดนซากปรักหักที่เป็นเหลือแค่ซากปรักหักพังนะฮะจากการระเบิดนิวเคลียร์นะครับมีความสมบูรณ์แบบลักษณะนี้นะครับแล้วตัวเมืองนั้นก็ค่อนข้างมีความสมบูรณ์นะครับเต็มไปด้วยบ้านเรือนร้านอาหารเต็มที่เลยฮะก็สวยงาม ก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นมานะครับในปี 1945 เดือนสิงหาคมนะครับเวลา 8:15 น.ครับ และนี่ครับก็คือพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานนะครับแห่งสันติภาพของเมืองฮิโรชิมานะครับที่รวบรวมประวัติศาสตร์ตั้งแต่ก่อนสงครามจนถึงหลังสงครามอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็มีเด็กหนึ่งคนนะครับที่นะฮะมีรับโลกนะครับจากแสงกัมมันตรังสีนะครับจากแสงระเบิดตอนนั้นนะฮะชื่อน้องซาดาโกะนะครับน้องซาดาโกะเชื่อครับว่าการพับนะฮะนกกระเรียนทั้งหมด 1,000 ตัวนะครับและสะสมไว้จะทำให้ความฝันนะฮะแล้วก็ขอพรนั้นเป็นจริงนะฮะน้องก็เลยพับนะครับใช้เวลาเพียงต่ำกว่า 1 เดือนนะครับแล้วก็ในทางสังคมนั้นก็มีการ รณรงค์นะฮะแล้วก็ movement ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเพื่อให้น้องซาดาโกะนะฮะความฝันนั้นเป็นจริงได้นะครับแต่ก็น่าเสียดายน้องก็เสียชีวิตไปหลังจากนั้นนะครับแต่ว่าก็ได้มีการสร้างนะครับอนุสรณ์สถานสันติภาพนะครับของเด็กๆทุกคนนะฮะและกิจกรรมนี้ก็มีการดำเนินการตลอดนะครับในทุกๆปีของวันที่มีการระเบิดลงในเดือนสิงหาคมนะครับและนี่ครับก็คือฮะสิ่งหนึ่งนะที่ทุกคนควรจะระลึกถึงไว้นะครับว่าสันติภาพนั้นต้องคงดำรงรักษาไว้นะครับและก็ไม่ให้ประเทศไหนนะครับได้ผลิตภัณฑ์ ตัวของนิวเคลียร์นั้นขึ้นมาอีกนะฮะไม่ให้ไดโลขึ้นมาอีกนะฮะและคงรักษา World Peace ครับ